สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง Tachu ก็จะพามา เดินตลาดนัดสะพานใหม่ช่วงเย็นกันจ้าเขาจะมีทุกเย็นเลยนะจ๊ะ ตลาดสะพานใหม่เนี่ยสามารถ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงสถานีสะพานใหม่ได้เลย แล้วก็พอลงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็เข้าตลาดนัดได้เลยเขาจะมีตลาดนัดทุกวันนะในช่วงเย็น เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดนัดช่วงเย็นกันจ้า ของกินของขายมากมาย แต่หลักๆก็จะเป็นของกินนั่นแหละ ออกทางออกหมายเลขหนึ่งนะ ทางออกหมายเลขหนึ่ง ออกจากทางออกหมายเลขหนึ่งของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย พอเดินลงบันไดก็ถึง ซุ้มตลาดนัด สะพานใหม่เลยจ้า พอเดินลงจากบันไดแล้วก็จะเป็นซุ้ม ขายอาหารแล้วมีเก้าอี้นั่งเยอะแยะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าจ้ะของขายมากมายเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเอ่ย ไปดูเจ้าแม่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหาร หลากหลายเลยล่ะ ซุ้มอาหาร เดินเข้ามาตลาดก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของเยอะแยะ ขายอาหารการกินในช่วงเย็นน้ำเต้าหู้ก็มี เยอะแยะ พวกยำต่างๆ ลูกชิ้นหม่าล่า ซูชิก็มีเจีย ขนมปัง ของน่ากินมากมายเลย พวกของยำก็มี ของยำแล้วของกิฟต์ช็อป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารการกินต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มเสื้อผ้าขายตัวละ30 บาทจ้า นี่ร้านขาย ของยำก็เยอะ ของก็ทำสดๆใหม่ๆของน่ากินนี่ ร้านรองเท้าก็มี ขายอาหาร ร้านปลาทอด ซาลาเปา ลูกชิ้นมีขายหลากหลายนะคะ น้ำส้มก็มีนะจ๊ะ
ก่อนได้ถามได้นะคะ
พวกของยำต่างๆก็มี พวกปอเปี๊ยะทอดก็มีนะ ร้านปลาหมึกก็มี เย็นๆคนก็จะมาเดินกันเยอะ ตลาดนี้เขาก็จะมี ของอาหารการกินเนี่ยก็จะ อยู่รอบๆนะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นเสื้อผ้า ของใช้จิปาถะ พวกต้มหูพวกอะไรพวกเนี้ยข้าวเหนียวก็มี พวกแกงต่างๆ น้ำอ้อยก็มีนะจ๊ะ พวกของยำ สับปะรด ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ข้าวแกงปักใต้ ทำอร่อย แล้วก็เยอะด้วย นี้รอบๆก็จะเป็นประเภท อาหารการกิน ส่วนรอบในเนี่ย ก็จะเป็นร้านทำคิ้วร้านตัดผมขายเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกตรงกลาง ล็อกตรงกลางเนี่ยขายเสื้อผ้ามือสอง มือหนึ่ง ใครเดินเมื่อยก็ ซื้ออาหารมานั่งกินเขามีโต๊ะเขามีจัดโต๊ะให้นั่ง รับประทานอาหาร เวลาเดินเหนื่อยๆล็อกกลางก็เสื้อผ้าเนี่ยเยอะแยะ ช่วงเย็นๆลุงๆป้าๆก็จะมานั่งเล่นกัน เสื้อผ้าสาวๆ ก็เยอะนะ ร้านขายเคสมือถือเสื้อผ้าตรงนี้ก็จะเป็นล็อกตรงกลาง ขายพวกกิฟต์ช็อป มีเสื้อผ้าราคา มือสองตัวละ30 บาท ผู้หญิงผู้ชายละปนกัน ตรงนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าตลาดยิ่งเจริญ ของกินหอยทอด ตลาดนัดเนี้ยเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตลาดนัดยิ่งเจริญนะจ๊ะเนี่ยยิ่งเจริญ ใครขับรถมาก็จะมีที่จอดรถด้วยจ้ะ สำหรับใครที่จะมาตลาดนัดยิ่งเจริญตอนช่วงเย็นเนี่ย ด้านหลังก็จะมีลานจอดรถนะสามารถขับรถมาจอดด้านหลังได้เลยจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตลาดนัด กว้างใหญ่คนก็มาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะ ใครแวะมาทางนี้ก็สามารถมาเดินซื้อของกินกลับไปบ้านได้นะจ๊ะตลาดนัดยิ่งเจริญ ก็สำหรับตลาดนัดยิ่งเจริญ ในช่วงเย็นก็จะมีประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า